ก็มาชมนะอนุบาลการเกษตรนะน้ำท่วมเล้าไก่ไปหมดเลย นะครับ ส่วนไก่ไข่ก็เอาเข้าไปในหมู่บ้านแล้วให้เขาแล้ว นะครับ พวกไก่ชนก็จะปีน เกาะตามเหล็กอย่างนี้ เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จ นะครับ ก็อยู่ตามนี้ นะครับ ก็เสียหายไป หลายตัวนะครับ เยอะแต่พวกตัวเล็กๆก็ น่าจะเสียหายเกือบหมดนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ นะครับ ที่ไว้ครอบสุ่มไว้นะครับ เพราะว่า ตอนเช้ามาก็มาจับได้แค่นี้นะครับ ก็ตายไปหลายตัว นะครับ ก็จะมีฝูงไก่นะครับ เป็นไก่รุ่นอยู่นะครับ ก็จำนวน หลายตัวอยู่ นะครับ ก็เอาสังกะสีวางกับพื้นเหล็กให้ ไม่รู้ว่าจะน้ำจะเพิ่มระดับขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ ทำสำรองไว้ก่อนอยู่ประมาณนี้ นะครับฝนก็เริ่มตกมาเรื่อยๆอีกแล้วนะครับ ที่จริงโนรูก็หมดฤทธิ์ไปแล้วแหละ แต่ว่ายังมีฝนอยู่ แต่ตอนนี้ก็แดดก็ออกมาแล้ว นะครับ นี่ก็ถ่ายทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ความเสียหายที่เกิดจาก มรสุม โนรูนะครับ ส่วนพืชพันธุ์ด้านนอกนะครับ ก็ ท่วมเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ พวกปูปลาหอยอะไรก็ออกไปหมดเลย เพราะว่าท่วมมาหมดเลยนะครับ อันนี้คือถ่ายภายในโรงเรือนของเล้าไก่นะครับ ของอนุบาลการเกษตร ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ